สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ ตัวนี้ เอ็ม จี สาม นะครับ ปี สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถึงปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ ตรงรุ่นนะฮะ สเปคเป็น แปด core นะครับ Dual ซี พี ยู เจ็ดแปดหกสอง เอส นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ตัวล่าสุดนะครับ จอเป็น ทู เค นะฮะ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ใส่ซิม สี่ จี Wi-Fi ห้า จี CarPlay Android Auto แบบ Wireless ได้นะครับผม ใช้งานรวดเร็วนะฮะ ตัวนี้ภาพชัดมากครับตัวนี้ พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ ภาพเป็น ทู เค นะฮะ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ
เด็กใต้สะตอถึงอยู่ไม่สุข
แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ Google Map รวดเร็วนะฮะตัวนี้นะครับ สั่งเสียงได้นะครับ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะฮะ เรียบร้อยเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลขสามสามสี่สี่
Google Map รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ลง Netflix ได้นะครับ ลง Netflix ได้นะฮะ ลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ จอคมชัดนะครับ ทู เค นะครับ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ใส่ซิม สี่ จี ได้นะครับ โอเคนะครับ รองรับกล้องหลัง เอ เอช ดี นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ Kuruma นะครับ ตัวนี้ จอเป็นจอแบบแนวตั้งแล้วนะฮะ สวยงามใช้งานง่าย ทัชง่ายนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ